เหตุการณ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันศุกร์ จะตั้งชื่อว่าเหตุเกิดที่สุวรรณภูมิก็ได้ แต่ผมจะตั้งใหม่ครับหัวข้อควรจะเป็นเหตุที่ไม่ควรเกิดที่สุวรรณภูมิ คนไทยกลับจากต่างประเทศหลายเที่ยวบิน จากอเมริกาจากญี่ปุ่นจากสิงคโปร์ กลายเป็นเรื่องโกลาหล เพราะว่า มีจำนวนหนึ่งของผู้โดยสารบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าจะต้องมาถูกกักตัวณที่ที่ทางการกำหนดให้นึกว่ากลับบ้าน เก็บตัวเองไว้14วันได้ เจ้าหน้าที่ของทีมปฏิบัติการฉุกเฉินที่เรียกว่า Emergency Operation Center EOC จะนำโดยใครก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าสื่อสารไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่แม่นในข้อมูลด้วย หลายคนก็งงว่าอ้าวก็มีคำสั่งของสบคไม่ใช่หรือว่าให้ มีการชะลอไม่ให้คนไทยกลับไปจนถึงวันที่15เมษายน คำสั่งนี้ออกวันที่2เมษายน เพื่อต้องการระงับการแพร่เชื้อที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ก็เลยมีการตีความว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่าสถานทูตไทยกงสุลไทยในต่างประเทศ ยังออกเอกสารให้คนไทยกลับมาได้หลังมีประกาศนี้ใช่ไหม กระทรวงต่างประเทศก็ถูกกล่าวหาว่าฝ่าฝืนคำสั่งนายกเรื่องนี้ กระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าไม่ใช่ คนไทยที่กลับมาในเที่ยวบินเหล่านั้นเนี่ยอยู่ระหว่างรอยต่อ ไปขอเอกสารได้เอกสารก่อนน่าจะมีคำสั่งวันที่2เมษายน เพราะว่าคำสั่งนั้นบอกว่าต้องได้เอกสาร72ชั่วโมงและมี ระบุชัดเจนไว้ครับว่า คนไทยที่กลับมาในช่วงนี้จะต้องถูกกักตัว14วันณสถานที่ที่หน่วยงานของรัฐกำหนด ไม่ใช่อยู่ที่บ้าน แต่เมื่อมาถึง สุวรรณภูมิเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว หนึ่งในเจ้าหน้าที่ ของทีม ฉุกเฉิน EOC นี่ บอกว่าคนที่อยู่กรุงเทพให้ญาติมารับกลับไปได้ นี่คือความสับสนอลหม่าน อันเกิดจากความไร้ประสิทธิภาพของการทำงานแน่นอนครับผู้โดยสารจำนวนหนึ่งก็พยายามที่จะไม่ถูก ให้ไปกัก ที่สัตหีบหรือที่อื่นใดที่ทางรัฐ กำหนด แต่ ผู้ที่บริหารฉุกเฉินอย่างนี้ต้องชัดเจนครับ ว่าคำสั่งเป็นเช่นนี้ความชัดเจนเป็นเช่นนี้ และจะดูแลอย่างดีที่สุดเพราะต้องการที่จะระงับการแพร่เชื้อกลับบ้านก็จะไปแพร่เชื้อกับญาติพี่น้องอยู่ดี ดังนั้นที่ 158 คนตามคำประกาศของโฆษกสบค คุณหมอทวีสินว่าให้มารายงานตัวก่อน 6 โมงเย็นวันเสาร์นั้นฟังดูน่าตกใจน่าตื่นเต้นมากว่า แปลว่า100 กว่าคนนี่หลบหนีออกไปในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจที่สนามบินใช่ไหมคงไม่สามารถจะออกไปเป็นชุด100 กว่าคนได้ถ้าหากไม่มีการ ตีความเข้าใจผิดและปล่อยให้ออกไป
ทางผู้ใหญ่ อนุญาตให้พวกเรากลับบ้านได้
แล้วถึงจะมาวิเคราะห์กันภายหลังว่าคนเหล่านั้นไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้กลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าพยายามจะหลบหนี ความจริงเป็นเช่นไรไม่สำคัญเท่ากับว่า คนที่ปฏิบัติหน้าที่ทีมงาน EOC ต้องมีประสิทธิภาพชัดเจนสื่อสารแม่นยำในข้อมูลมากกว่าที่เป็นอยู่ครับเดือนก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องผีน้อยกลับจากเกาหลีใต้ ก็หลุดออกไปกลุ่มใหญ่ไปต่างจังหวัดแล้วก็กลายเป็นถูกมองว่าไปแพร่เชื้อเช่นเดียวกัน ผิดได้ครับแต่ ถ้าผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมนี่ ไม่น่าจะให้อภัยนะครับเพราะว่านี่คือสงครามนี่คือวิกฤต ทุกย่างก้าวล้วนสำคัญทั้งสิ้น ปล่อยคน158 คนออกไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเขาจะไม่ไปแพร่เชื้อให้กับญาติพี่น้องให้กับใครต่อใครระหว่างทางถึงแม้จะกลับมาทั้งหมด158 คนมารายงานตัว เราก็มีช่องว่างให้ศัตรู คือเจ้าไวรัสตัวนี้โจมตีเราได้แล้วครับ อย่าผิดอย่าพลาดเพราะความไร้ประสิทธิภาพและขาดการประสานงานขาดความแม่นยำขาดความเป็นมืออาชีพอย่างนี้อีกนะครับ